มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เกษตรกรเฮลั่น เงื่อนไขรับเราชนะ เจ็ดพัน เงื่อนไขเกษตรกรรับเราชนะ เจ็ดพัน หลังจากที่ทางรัฐบาลประกาศมาตรการเยียวยา ผ่านโครงการเราชนะ เพื่อช่วยเหลือบรรเทาประชาชนที่ได้รับผลกระทบจำนวน สามสิบเอ็ดจุดหนึ่ง ล้านคน โดยรัฐบาลจะสนับสนุนวงเงินเยียวยา สามพันห้าร้อย บาท ต่อคนต่อเดือน เป็นเวลา สอง เดือน เดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคม เพื่อใช้จ่ายผ่านแอปเป๋าตัง และบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งสามารถซื้อสินค้าและบริการได้ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าหกสี่ สำหรับการคัดเลือกผู้ที่ได้รับสิทธิ์จะคำนึงจากความสามารถในการจ่ายค่าครองชีพ และการมีระบบคุ้มครองทางสังคมเป็นหลัก และการช่วยเหลือจะครอบคลุมประชาชน หลากหลายกลุ่มอาชีพ เช่นผู้ประกอบอาชีพอิสระ หาบเร่แผงลอย รับจ้าง รวมไปถึงเกษตรกร หากมีคุณสมบัติตรงตามเงื่อนไข ก็จะได้รับสิทธิ์เช่นกัน สำหรับคุณสมบัติผู้ที่จะเข้าร่วมโครงการเราชนะ มีดังนี้ เป็นผู้มีสัญชาติไทยอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ไม่เป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม แห่งกฎหมายว่าด้วยประกันสังคม ไม่เป็นข้าราชการ พนักงานราชการ พนักงานลูกจ้าง เจ้าหน้าที่ หรือผู้ปฏิบัติงานอื่นใดในหน่วยงานของรัฐ ที่ได้รับค่าตอบแทนจากหน่วยงานของรัฐโดยตรง ไม่เป็นข้าราชการการเมือง ตามพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการการเมือง พอศสองห้าสามห้า และที่แก้ไขเพิ่มเติม ไม่เป็นผู้รับบำนาญปกติ หรือเบี้ยหวัดจากส่วนราชการ ไม่เป็นผู้มีเงินได้พึงประเมินเกิน สามแสน บาท ตามฐานข้อมูลที่มีล่าสุด ไม่มีเงินฝากรวมกันทุกบัญชีเกิน ห้าแสน บาท ตามฐานข้อมูลที่มีล่าสุด ดังนั้นหากเกษตรกรเป็นผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะได้รับวงเงินช่วยเหลือผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทันที เช่นเดียวกับเกษตรกรที่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แต่อยู่ในกลุ่มผู้ที่มีแอปพลิเคชันเป๋าตัง ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ หากผ่านการตรวจสอบและคัดกรองตามคุณสมบัติข้างต้น จากฐานข้อมูลหน่วยงานภาครัฐ จะได้รับวงเงินช่วยเหลือ ผ่านระบบการชำระเงินอิเล็กทรอนิกส์โดยภาครัฐ G-Wallet แอปพลิเคชันเป๋าตังทันที อย่างไรก็ตาม หากเกษตรกรเป็นผู้ที่ไม่มีข้อมูลอยู่ในระบบฐานข้อมูล กลุ่มผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และกลุ่มผู้ที่มีแอปพลิเคชันเป๋าตัง ต้องลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการ ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม ในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สอง ห้าหกสี่ หากผ่านการตรวจสอบและคัดกรองตามคุณสมบัติข้างต้น จากฐานข้อมูลหน่วยงานภาครัฐ จะได้รับวงเงินช่วยเหลือ ผ่านระบบการชำระเงินอิเล็กทรอนิกส์ โดยภาครัฐ G-Wallet แอปพลิเคชันเป๋าตัง ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิก ดอท คอม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ